ครับก็มาพบกันเหมือนเดิมครับ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 3 ครับเกี่ยวกับเรื่องของวินัยท้องถิ่นนะครับ มาพบกันเหมือนเดิมครับกับผมนะครับ พระนมภัยปรมีนะครับรองปลัด เทศบาลเมืองหนองคายนะครับก็จะ มานำบรรยายนะครับเกี่ยวกับเรื่องวินัยท้องถิ่นครับหรือวินัยของข้าราชการท้องถิ่นให้ท่านได้ รับทราบกันครับใน EP ที่ 3 ต่อไปนะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับสำหรับเอกสารครับของ ท่านอาจารย์ประวิตรเปลืองการนะครับผู้ทรงวุฒินะครับด้านวินัยนะครับขององค์กรปกครองท้องถิ่นมายาวนานเลยนะครับ หัวข้อนี้นะครับจะเป็นการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่อง วินัยของท้องถิ่นในบทที่ 4 จะกล่าวถึงความเป็นมาของวินัยท้องถิ่นทั้งหมดเลยนะครับ ต่อไปนี้ครับจะขอเรียกนะฮะจะเรียกนามนะครับ แทนนะจะเรียกนามนะนามเรียกขานนะแทนไอ้ ข้าราชการกรุงเทพข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับข้าราชการกรุงเทพมหานครนะครับ พนักงานเทศบาลนะครับพนักงานเมืองพัทยาพนักงานส่วนตำบลนะครับหรือแม้กระทั่งในอดีตนะครับที่มีพนักงานสุขาภิบาลซึ่งสุขาภิบาลก็ถูกยกเลิกไปเมื่อปี 2542 ครับ ตอนที่มีการเปลี่ยนแปลงฐานะของสุขาภิบาลขึ้นเป็นเทศบาลนะครับตามพระราชบัญญัติเปลี่ยนแปลงฐานะสุขาภิบาลเป็นเทศบาลตำบลปี 2542 ครับสิ้นไปเมื่อวันที่ 25 พฤษภาคมครับ 2542 นะครับก็จะนำมากล่าวเหมือนกันนะครับจะเรียกนะครับข้าราชการ ทั้งหมดนะครับที่เป็นของท้องถิ่นนะว่าข้าราชการส่วนท้องถิ่นนะครับ ในบทนี้ก็จะแบ่งข้าราชการ ท้องถิ่นนะครับวินัยข้าราชการท้องถิ่นนะครับจะแบ่งวินัยข้าราชการท้องถิ่นเป็น2ยุคนะครับออกเป็น2ยุคด้วยกันนะครับคือยุคแรกก็คือ เป็นยุคของ วินัย ยุคเริ่มแรกนะครับแล้วก็ยุคที่2เป็นวินัยยุคปัจจุบันนะครับ เรามาดูครับ วินัยยุคเริ่มแรกกันนะครับ นับตั้งแต่ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5ครับ ทรงได้เปลี่ยนแปลง ระบบการปกครองครับแบบระบบจตุสดมครับแบบเวียงวังคังนาครับมาเป็นรูปแบบการกระทรวงแบบกระทรวงทบวงกรมครับ ในปี 2435 ดัง รูปแบบของตะวันตกเขานะครับรูปแบบการปกครองในประเทศไทยก็ได้ก้าวสู่ยุคใหม่ อย่างอารยประเทศเขานะครับ อีก5ปีหลังจากนั้นครับทรงจัดตั้งนะครับ อีก5ปีนะครับหลังจาก 2435 ก็ทรงจะได้จัดตั้งนะครับ สุขาภิบาลกรุงเทพขึ้นครับในพระนครครับตามพระราชกำหนดการจัดสุขาภิบาลกรุงเทพมหานคร 2440 แล้วต่อมาวันที่ 18 มีนาคม 2448 ครับทรงจัดตั้งสุขาภิบาลท่าฉลองขึ้นนะครับ อยู่ที่ตำบลท่าฉลอง เมืองสมุทรสาครเป็นสุขาภิบาลแห่งแรกในหัวเมืองครับสุขาภิบาลท่าฉลองจึงเป็นจุดกำเนิดของการปกครองท้องถิ่น นับตั้งแต่นั้นมานะครับดังนั้นครับวันที่ 18 มีนาคมของทุกปีก็จึงถือเป็นวันท้องถิ่นไทยนะครับที่ ชาวท้องถิ่นนะครับ จะมีการจัดงานนะครับวันรำลึกท้องถิ่นไทยเกิดขึ้นกันทั่วประเทศนะครับเพื่อรำลึกถึง พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ที่ทรงท่านได้กำเนิดท้องการปกครองท้องถิ่นไทยขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นที่มานะครับของวันท้องถิ่นไทยนะครับก็คือ 18 มีนาคม 2448 ครับกำเนิดสุขาภิบาลท่าฉลองนะครับ การเกิดขึ้นของท้องถิ่นไทยประเภทต่างๆกล่าวโดยสังเขปดังนี้นะครับ 1 ครับ สุขาภิบาลครับจัดตั้งขึ้นตามพระราชกำหนด สุขาภิบาลกรุงเทพรศ116หรือว่า 2,000 พุทธศักราชครับ 2440 ครับ อีก 8 ปีต่อมาก็มีการตราพระราชบัญญัติจัดตั้งสุขาภิบาลท่าฉลองครับรศ124นะครับหรือว่าพศ 2448 ครับซึ่งถือเป็นสุขาภิบาล ในหัวเมืองแห่งแรกครับกระทั่งนะครับมีพระราชบัญญัติเปลี่ยนแปลงฐานะสุขาภิบาลเป็นเทศบาลตำบล 2542 นะครับ ทำให้สุขาภิบาลทั่วประเทศจำนวนนะครับ980 แห่งได้รับการยกฐานะเป็นเทศบาลตำบลทั้งหมดนะครับก็เป็นวันอวสานของสุขาภิบาลครับก็คือ วัน ที่ 25 นะครับ พฤษภาคม 2542 นั่นเองนะครับ 2 ครับเทศบาลครับจัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติ จัดระเบียบเทศบาลพศ 2476 ครับหลังจากนั้นอีก 20 ปีได้ถูกยกเลิกโดยพระราชบัญญัติเทศบาล 2496 และใช้มาจนถึงปัจจุบันนะครับ ฉะนั้นครับวันเทศบาลก็จะตรงกับวันที่ 24 เมษายนของทุกๆปีนะครับ ในส่วนของ องค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับจัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติระเบียบ บริหารราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัด 2498 ครับถูกยกเลิกหลังจากเวลาผ่านไป 42 ปีครับโดยพระราชบัญญัติ บริหารองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรือว่าอบจ 2540 ก็ใช้มาจนถึงปัจจุบันนะครับ 4 นะครับองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับอันนี้จัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการส่วนตำบลนะครับพศ 2499 ครับแล้วก็ถูกยกเลิกไปในปี 2515 ครับโดยประกาศคณะปฏิวัติฉบับที่ 326 ลงวันที่ 13 ธันวาคม 2515 ครับแต่ ให้คงสภาตำบลเอาไว้ครับหลังจากนั้นอีก 22 ปีจึงมีการจัดตั้ง องค์การบริหารส่วนตำบลหรืออบต.ขึ้นใหม่ครับตามพระราชบัญญัติ สภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบลพ.ศ. 2537 ที่ใช้กันมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ5นะครับเมืองพัทยาก็ถือเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษครับจัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติ ระเบียบบริหาร ราชการเมืองพัทยาครับปีพ.ศ. 2521 ครับมี ระดับก็เทียบเท่ากับเทศบาลนครนะครับ6นะครับกรุงเทพมหานครครับแต่เดิมครับเป็นราชการส่วนภูมิภาคครับต่อมาในวันที่ 13 ธันวาคม 2515 นะครับ มีประกาศคณะปฏิวัติฉบับที่ 335 ครับ ให้บริหารจัดการแตกต่างจากราชการส่วนภูมิภาคทั่วไปนะครับ และ พระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการกรุงเทพมหานคร 2518 ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดมาจากการเลือกตั้ง มีเพียงปีเดียวครับที่มีการแต่งตั้งผู้ว่าการจังหวัดจากบุคคลภายนอก อีกทั้ง มีการแต่งตั้งผู้ว่าการจังหวัดนะครับจากบุคคลภายนอกก็มีอยู่เพียงปีเดียวเท่านั้นเองนะครับ อีกครั้งครับกระทั่งมี พระราชบัญญัติระเบียบบริหารและการกรุงเทพมหานครพ.ศ. 2528 ครับทำให้ผู้ว่าราชการ กรุงเทพมหานครมาจากการเลือกตั้งนะครับเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ กล่าวโดยภาพรวมแล้วจะเห็นว่านะครับการปกครองท้องถิ่นไทยครับมีลำดับการจัดตั้งดังนี้นะครับ สุขาภิบาลครับ ตั้งในพ.ศ. 2440 นะครับ เทศบาลครับตั้งในพ.ศ. 2476 นะครับ อบจ.ตั้งในปี 2498 ครับ องค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ เกิดขึ้น2ครั้งนะครับ ปี 2499 ครับถูกยกเลิกปี 2515 แล้วก็มาเกิดใหม่ครับปี 2537 นะครับงั้นวันกำเนิดจริงๆคือ 2499 นะครับ ปี อันธพาลครองเมืองนะครับ กรุงเทพมหานครครับเกิดในปี 2518 นะครับส่วนเมืองพัทยาเกิดในพ.ศ. 2521 นะครับอันนี้ครับถ้า ไล่ตามพ.ศ.เกิดครับของ การปกครองท้องถิ่นไทยนะครับตามลำดับนะครับ หลังจากมีกฎหมายจัดตั้งท้องถิ่นขึ้นมาแล้วนะครับก็ได้กำหนดอำนาจหน้าที่นะครับ ได้กำหนดอำนาจหน้าที่ ในจำนวนนั้นก็คือการบริหารงานบุคคลครับรวมถึงด้านของวินัยด้วยนะครับ ซึ่งเราจะกล่าวกันนี่แหละเป็นเนื้อหาของวินัยครับซึ่งท้องถิ่นแต่ละแห่งจะมีฐานะเป็นนิติบุคคลนะครับเป็นนิติบุคคล นะครับ แต่ก็มี บางตัวที่ไม่เป็นนิติบุคคลก็คือสุขาภิบาลครับแต่ปัจจุบันนั้นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งนะเป็นนิติบุคคลหมดแล้วนะครับเป็นไปตามกฎหมายนะครับ กล่าวคือนะครับองค์กร ที่กฎหมายบัญญัติให้เป็น บุคคลอีกประเภทหนึ่งแล้วก็มีสิทธิแล้วก็หน้าที่ตามกฎหมายนะครับอันนี้สาเหตุที่เป็นนิติบุคคลนะครับ มีแต่สุขาภิบาลนะครับที่ไม่เป็นนิติบุคคลเดิมนะครับ แต่ตอนนี้นะครับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกรูปแบบครับเป็นนิติบุคคลตามกฎหมายครบถ้วนหมดแล้วนะครับ อำนาจหน้าที่ ด้านวินัยของแต่ละท้องถิ่นนะครับในระยะเริ่มแรกของการจัดตั้งครับจะมอบอำนาจการบังคับบัญชาไว้กับข้าราชการพลเรือนนะครับเช่นนายอำเภอ ผู้ว่าราชการจังหวัดครับ ก็จะอยู่ในฐานะผู้กำกับดูแลนะครับในปัจจุบันนี้นะครับในปัจจุบันนี้จะเป็นผู้กำกับดูแลนะครับ อธิบดีกรมการปกครองและปลัดกระทรวงมหาดไทย อย่างเงี้ยนะครับจะเป็น ผู้ดูแลผู้กำกับดูแลนะครับ จะเป็นผู้บังคับบัญชาครับในการจัดตั้งในเริ่มแรกนะครับ มาดูอย่างนี้นะครับ พนักงานสุขาภิบาลครับจะมีพระราชบัญญัติสุขาภิบาล2495ครับมาตรา21บัญญัติว่านะครับ ให้ปลัดกระทรวงมหาดไทยวางระเบียบพนักงานสุขาภิบาลขึ้นนะครับอันนี้ก็ ให้กระทรวงมหาดไทยนะครับวางระเบียบ พนักงานสุขาภิบาลขึ้นนะครับ ระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วย ระเบียบพนักงานสุขาภิบาลพ.ศ. 2523 นี้นะครับข้อ 5 กำหนดว่า ให้นำกฎหมายว่าด้วยระเบียบข้าราชการพลเรือนมาใช้บังคับแก่ พนักงานสุขาภิบาลโดยอนุโลมนะครับอันนี้ก็ให้ไปเอากฎหมายเกี่ยวกับข้าราชการพลเรือนมาใช้เลยนะครับสำหรับ พนักงานสุขาภิบาลนะครับ แล้วข้อ 7 ก็กำหนดว่าให้มีคณะกรรมการ พนักงานสุขาภิบาลคณะหนึ่งเรียกโดยย่อว่า กสภ.ประกอบด้วยปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นประธาน เลขาธิการกพ.อธิบดีกรมการปกครองอธิบดีกรมตำรวจอธิบดีกรมโยธาธิการอธิบดีกรมบัญชีกลางผู้แทนกระทรวงสาธารณสุขผู้ทรงคุณวุฒิจาก สุขาภิบาลจำนวน2คนเป็นกรรมการโดยให้มีอำนาจหน้าที่ ออกกฎกสภ.ตามที่กพ.ได้ ออกกฎว่าด้วยเรื่องนั้นๆด้วยเช่นกฎกสภ.ฉบับที่1 พ.ศ. 2531 ว่าด้วยการสอบสวน พิจารณาเป็นต้นนอกจากนี้ยังกำหนดให้มีคณะอนุกรรมการพนักงานสุขาภิบาลประจำจังหวัดเรียกชื่อโดยย่อว่า อกสภ.จังหวัดนะครับอกสภ.จังหวัด โดยมีผู้ว่าการจังหวัดครับเป็นประธานครับนี่ก็บัญญัติในข้อ 18 นะครับ และคณะอนุกรรมการ พนักงานสุขาภิบาลประจำสุขาภิบาลเรียกชื่อโดยย่อว่า อกสภ.สุขาภิบาลนะครับโดยมีนายอำเภอในฐานะประธานกรรมการสุขาภิบาลเป็นประธานอันนี้ก็มันเขียนไว้ในข้อ 9 นะครับ โดยคณะกรรมการและคณะอนุกรรมการแต่ละคณะส่วนใหญ่จะเป็นข้าราชการพลเรือนทั้งสิ้นเลยนะครับอันนั้นคือกรณีของสุขาภิบาลเดิมนะครับ มาดูเทศบาลนะครับ พนักงานเทศบาลก็จะมีพระราชบัญญัติเทศบาลพ.ศ. 2496 ครับมาตรา 43 บัญญัติว่าระเบียบพนักงานเทศบาลให้ตราขึ้นเป็นพระราชกฤษฎีกา และพระราชกฤษฎีการะเบียบ พนักงานเทศบาลพ.ศ. 2519 มาตรา 5 บัญญัติว่าให้นำกฎหมายว่าด้วย ระเบียบข้าราชการพลเรือนมาใช้บังคับกับพนักงานเทศบาลโดยอนุโลมนะฮะโดยอนุโลม มาตรา 6 ครับให้มีคณะกรรมการพนักงานเทศบาล คณะหนึ่งเรียกโดยย่อว่ากท.มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธาน มีอำนาจหน้าที่ออกกฎกท.ตามกฎกพ.เช่น กฎกท.ฉบับที่ 2 พ.ศ. 2520 ว่าด้วยการสอบสวนพิจารณาเป็นต้นนะครับ มาตรา 8 ให้มีอนุกรรมการพนักงานเทศบาลประจำจังหวัดเรียกโดย ย่อว่า อกท.จังหวัดมีผู้ว่าการจังหวัดเป็นประธานมาตรา 9 ก็ให้มีอนุกรรมการพนักงานเทศบาลเรียกโดยย่อว่าอกท.เทศบาล และ กรรมการอนุกรรมการแต่ละคณะจะมีข้าราชการพลเรือนร่วมอยู่ด้วยหลายตำแหน่งด้วยกันนะครับอันนี้กรณีของเทศบาลนะครับ มาดูกรณีของพนักงานเมืองพัทยาก็มีพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการเมืองพัทยาพ.ศ. 2521 นะครับ มาตรา 62 วรรค 2 บัญญัติว่าระเบียบพนักงาน เมืองพัทยาให้เป็นไปตามกฎหมายว่าด้วย ระเบียบ พนักงานเทศบาลโดยให้ถือว่าเมืองพัทยามีฐานะเทียบเท่าเทศบาลนครอย่างนี้เป็นต้นนะครับ สำหรับข้าราชการกรุงเทพมหานครครับ ข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัดและพนักงานส่วนตำบลก็มีกฎหมายกำหนดไว้ในลักษณะที่คล้ายๆกันนะครับ ตามที่กล่าวมานั้นนะครับจะเห็นว่าครับวินัยของข้าราชการ ส่วนท้องถิ่นในยุคเริ่มแรกได้มอบอำนาจการบังคับบัญชาทั้งหมดไว้ที่ข้าราชการพลเรือนนะครับไม่ว่าจะเป็น ปลัดอำเภอผู้เป็นหัวหน้ากิ่ง ประจำอำเภอครับนายอำเภอผู้ว่าการจังหวัดปัจจุบันครับจะทำหน้าที่เป็นเพียงผู้กำกับดูแลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับเอาที่กรมการปกครองนะครับ ปลัดกระทรวงมหาดไทยนะครับอันนี้นะครับก็จะเป็นผู้ดูแลทั้งสิ้นครับในยุคเริ่มแรกครับ ทั้ง ระบบวินัย หรือกฎการสอบสวนก็อนุวัตตามกฎกพ.เกือบทุกประการครับโดยไม่อาจแยกออกจากกันได้อย่างชัดเจนก็คือใช้ร่วมกันมาโดยตลอดนะครับ มาดูหัวข้อที่2ครับวินัยในยุคปัจจุบันนะครับวินัยของข้าราชการท้องถิ่นในยุคปัจจุบันนะครับ วันนี้นะครับ ระบบวินัยของข้าราชการท้องถิ่น เปลี่ยนแปลงไปครับเป็นอันมากครับ ใน3ประการสำคัญด้วยกันก็คือ1ครับด้านของกฎหมายและก็หลักเกณฑ์นะครับ ด้านที่2ก็เป็นด้านของผู้ใช้อำนาจนะครับด้านที่3ก็เป็นเนื้อหา กระบวนการนะครับเรามาดูครับด้านกฎหมายและหลักเกณฑ์นะครับ ประเทศไทยก็ถือว่าเป็นนิติรัฐนะครับซึ่งก็หมายถึงการปกครอง โดยหลักนิติธรรมนะครับคือ หลักกฎหมายและกฎหมายที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในการบริหารงานบุคคลของราชการส่วนท้องถิ่นในยุคปัจจุบันก็คือรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรครับพ.ศ. 2540 นะครับ มาตรา2 184นะครับวรรคหนึ่งบัญญัติว่า องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งหลายย่อมมีความเป็นอิสระ ในการบริหารงานบุคคลนะครับมาตรา288วรรค3ก็บอกว่าการลงโทษ พนักงานและลูกจ้างขององค์กรปกครองท้องถิ่นให้เป็นไปตามที่กฎหมายบัญญัติอันนี้ก็เป็น รัฐธรรมนูญครับ2540ถือว่าเป็นรัฐธรรมนูญจุดเริ่มแรกครับในการให้อำนาจของท้องถิ่นเป็นจำนวนมากครับแล้วก็ รัฐธรรมนูญทุกฉบับก็จะเขียน ล้อกันมาอย่างนี้ตลอดครับจนถึงปัจจุบันนะครับ ดังนั้นครับ จึงได้มีการประกาศครับพระราชบัญญัติระเบียบบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่นพ.ศ. 2542 เกิดขึ้นเครื่องใช้มาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับกฎหมายฉบับนี้ยังไม่ถูกยกเลิกนะครับยังใช้กันอยู่นะครับในปัจจุบันนี้2563 แล้วนะครับ ประกาศในกิจจานุเบกษาครับ ฉบับกิจกาเล่มที่116ตอนที่120กไก่ครับเมื่อวันที่29พฤศจิกายน2542ครับมีผลบังคับใช้ ตั้งแต่วันถัดจากประกาศในกิจจานุเบกษาเป็นต้นไปก็คือมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่30พฤศจิกายน2542นะครับ สาระสำคัญของกฎหมายดังกล่าวก็สรุปได้ว่านะครับ1ครับให้จัดตั้ง คณะกรรมการในการบริหารงานบุคคลข้าราชการส่วนท้องถิ่นออกเป็น3ระดับแบ่งเป็น3ระดับครับ1นะครับ คณะกรรมการมาตรฐานบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่นเรียกว่ากถ.ครับ สังกัดที่สำนักงาน ปลัดกระทรวงมหาดไทย มีผู้ทรงวุฒิเป็นประธานปัจจุบัน นะครับ ก็ได้แต่นายพงพยมครับ วัสภูสิทธิ์นะครับมี หัวหน้าสำนักงานกถ.ก็เป็นเลขานุการแล้วก็มีหน้าที่ในการกำหนดมาตรฐานกลางครับการบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่นเพื่อให้ คณะกรรมการกลางหรือว่ากกลางขององค์กรปกครองท้องถิ่นทุกรูปแบบนำไปเป็นกรอบในการกำหนดมาตรฐานทั่วไปในการบริหารงานบุคคลแต่ละด้านนะครับ พูดง่ายๆนะครับถ้ามีกถ.นะครับเป็นคนกำหนดมาตรฐาน ทั่วไปนะครับเป็นคนกำหนดมาตรฐานทั่วไป แล้วก็ให้กกลางนะครับ เอาไปกำหนดมาตรฐานกลาง นะครับ ขออภัยนะครับคือให้กถ.นะครับมีหน้าที่ในการกำหนดมาตรฐานกลางในการบริหารงานบุคคลนะครับเสร็จแล้วก็ให้กกลางครับเอาไปออกเป็นมาตรฐานทั่วไปครับในการบริหารงานบุคคลนะครับ แล้วก็ทำความเข้าใจกันต่อไปนะครับ 2นะครับคณะกรรมการกลางนะครับ ข้าราชการหรือพนักงานส่วนท้องถิ่นเรียกว่ากกลางครับอันนี้สังกัดอยู่ที่กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยครับมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเนี่ยเป็นประธาน นะครับปัจจุบันก็คือคุณอนุพงษ์เผ่าจินดานะครับ มีรอง อธิบดีกรมรองอธิบดีครับส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะครับเป็นเลขานุการมีหน้าที่ในการกำหนดมาตรฐานทั่วไปเกี่ยวเรื่องการบริหารงานบุคคลด้านต่างๆภายในกรอบ มาตรฐานกลางของกท.กำหนดให้นะครับ เพื่อให้คณะกรรมการข้าราชการหรือพนักงานส่วนท้องถิ่นและกจังหวัดนำไปเป็นกรอบนะครับในการกำหนดหลักเกณฑ์และเงื่อนไขในการบริหารงานบุคคลด้านต่างๆซึ่ง ปัจจุบันครับกกลางก็จะมีอยู่3ประเภทด้วยกันนะครับกกลางประเภทหนึ่งก็คือเป็น คณะกรรมการกลางนะคณะกรรมการกลาง ข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรือเรียกว่ากจนะครับอันนี้อยู่ที่กรมส่งเสริมนะครับ คณะที่2คือคณะกรรมการกลางพนักงานเทศบาลหรือว่ากท ใช้กับเมืองพัทยาด้วยครับใช้ร่วมกันเมืองพัทยาก็ถือเป็นเทศบาลนครนะมีฐานะเป็นเทศบาลนครนะครับ3นะครับคณะกรรมการกลางพนักงานส่วนตำบลหรือเรียกว่ากอบตนะครับอันนี้จะมีคำว่ากลางนะสังเกตดีๆนะฮะ จะมีคำว่ากลางนะครับ จะมีคำว่ากลางนะอันนี้คืออยู่ส่วนกลางนะครับ ยกเว้นนะครับกทมครับหรือว่ากรุงเทพมหานครจะมีกฎเป็นของตัวเองครับภายใต้กรอบมาตรฐานกลางของกทนะครับ อันนี้ไม่ต้องมาเป็นกำหนดเป็นคณะกรรมการสังกัดอยู่ที่กรมส่งเสริมนะครับเหมือนกับ ของอบจอบตและเทศบาลนะครับสำหรับกรุงเทพนะครับ อันที่3ครับคณะกรรมการข้าราชการหรือพนักงานส่วนท้องถิ่นครับกหรือว่าเรียกว่ากจังหวัดครับลำดับที่3ครับหรือว่ากจังหวัด มีอยู่ในแต่ละจังหวัดก็ผู้ว่าการจังหวัดเป็นประธานมีหน้าที่ในการกำหนดหลักเกณฑ์และเงื่อนไขนะครับหลักเกณฑ์และเงื่อนไข ในการบริหารงานบุคคลนะด้านต่างๆครับภายในกรอบของมาตรฐานทั่วไปของกกลางกำหนดนะครับ ซึ่งกจังหวัดก็จะมีอยู่5ประเภทด้วยกันนะครับมีฐานะเทียบเท่ากพเลยทีเดียวนะครับ เอานะครับ ถ้าท่านดูดีๆนะจะเห็นว่ากทมีหน้าที่ทำอะไรครับกทนะครับมีหน้าที่ในการ ออกนะมีหน้าที่ในการนะครับออกมาตรฐานกลางนะครับมีหน้าที่ในการออกมาตรฐานกลางนี่เป็นกทนะครับมีหน้าที่ในการออกมาตรฐานกลางเลย ส่วนกกลางนะครับมีหน้าที่ในการออก มาตรฐานทั่วไปนะครับออกมาตรฐานทั่วไปนะครับ จะมีหน้าที่ในการออกมาตรฐานทั่วไป ส่วนกจังหวัดนะครับจะมีหน้าที่ในการออก เงื่อนไขนะครับ จะมีหน้าที่ในการออกเงื่อนไข ออกหลักเกณฑ์และเงื่อนไขนะครับในการบริหารงานบุคคลนะครับ ซึ่งจะมีหน้าที่แตกต่างกันนะครับกจังหวัดแต่ละจังหวัดเนี่ยมีฐานะเทียบเท่ากพเลยนะครับ มาดูคณะที่1ครับเป็นคณะกรรมการข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัดเรียกว่า กจจตัวนี้จะมี ปลัดอบจครับเป็นเลขาครับมีผู้ว่านะครับเป็นประธานมีอยู่ทุกจังหวัดนะครับ คณะที่2ก็เป็นคณะกรรมการพนักงานเทศบาลหรือว่ากทจนะนี่มีท้องถิ่นจังหวัดเป็นเลขานะครับมีผู้ว่าเป็นประธานนะครับคณะที่3ก็จะเป็นคณะกรรมการพนักงานส่วนตำบลนะครับหรือว่ากอบจจังหวัด นะครับอันนี้มีจะท้องถิ่นนะครับเป็นเลขานะครับผู้ว่าเป็นประธาน ส่วนคณะนี้ครับเป็นคณะกรรมการพนักงานเมืองพัทยาหรือว่ากองพัทยานี่ก็มีปลัดเมืองพัทยาเป็นเลขานุการนะครับมี ผู้ว่านะครับเป็นประธานอันนี้ก็มีอยู่เฉพาะเมืองพัทยานะครับ อันนี้ก็เป็น บทที่4นะครับที่คุยเกี่ยวกับเรื่องครับ บทที่4นะครับ คุยเกี่ยวเรื่องของวินัยท้องถิ่นครับ มีการแบ่งนะครับ วินัยออกเป็นยุคแรกครับยุคแรกก็ยุคปัจจุบันนะครับที่ดำเนินการมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ อันจะเห็นข้อแตกต่างนะครับ พอสมควรนะครับเกี่ยวกับเรื่องวิวัฒนาการความเป็นมาของวินัยนะครับ สำหรับบทนี้นะครับก็ขอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูครับ EP ต่อไปนะครับใน บทที่5นะครับ ถ้าท่านสนใจนะครับบอกว่าเนื้อหานะครับไปดูเพิ่มเติมได้ครับที่ หนังสือของคณะกรรมการกฤษฎีกานะครับ เกี่ยวกับเรื่องแหล่งที่มานะครับของกฎหมายต่างๆที่กล่าวมาครับสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกานะครับพระราชบัญญัติพระราชกำหนดนะครับ ออนไลน์นะครับดูที่นี่ได้ครับเว็บไซต์กฤษฎีกานะครับไปค้นดูได้ครับพระราชบัญญัติ สภาตำบลนะครับองค์การบริหารส่วนตำบลพระราชบัญญัติเทศบาลต่างๆนะครับที่นำอ้างอิงไปนะครับก็มีแหล่งอ้างอิงมีแหล่งที่มาครับเจอกันใหม่ครับ EP ต่อไปครับเป็น EP ที่4นะครับสำหรับ EP นี้ก็ต้องขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่ติดตามฟังกันมาจนจบนะครับ ก็อย่าลืมครับกด Subscribe นะครับหรือกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นนะครับ วิทยาทานครับกับหลายๆท่านที่สนใจจะศึกษาเกี่ยวเรื่องวินัยท้องถิ่นนะครับสำหรับบุคคลที่ต้องการอยากเข้ารับราชการก็ศึกษาเพื่อเตรียมไปสอบนะครับสำหรับบุคคลที่เป็นข้าราชการอยู่แล้วนะครับศึกษาไว้เพื่อเป็นเกราะกำบังเป็นข้อปฏิบัติเป็นแนวปฏิบัติสำหรับตัวเองให้อยู่รอดปลอดภัยนะครับจนเกษียณอายุราชการโดยไม่ต้องได้รับโทษทางวินัยกันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ